เฮ้ยมันต้ม kibble ไว้หรือเปล่าเนี่ย โอ้มันต้ม kibble ไว้เยอะเลย
คิดว่าอะไร
มันสลบมันสลบมันสลบแล้ว
บิ๊กทำอะไร
โอ้
Celebrate success, so now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
เอ้า รับ รับ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ตายตายไปหนึ่ง ป้อมปืน auto turret เต็มเลย
มันตั้งแล้วเหรอ
หอกใกล้แตกแล้วเอาไปก่อน หันหลังมาหันหลังมา เชดมาแล้วเชด หลับเรียบร้อยตาย
เออ
You wanna cry, but you never do. Sugar,
ตาย
reason why we lose.
เราลงมาอีก
ขอให้เอาลงมาเถอะไม่เอาลงมาพวกนี้ก็ตายหมดมันต้องลงมาช่วยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย เชดดูหลังเชด
เฮ้ย
ตาย
เออ ไอ้เหี้ยอะไร
อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้มีตัวหนึ่งผู้หญิง นั่นแหละ เรียบร้อยตาย
โอเค อีกตัวหนึ่งบิ๊กข้างหลัง
Let's have a bit of fun till I
หลบหลบหลบสลบแล้ว
สลบแล้วยิงเลยเดี๋ยว
downfall. My love, if you feel like I do right now,
ตายคนขี่นกตาย
don't say you're on the run to the other side.
เฮ้ยคีบมันได้คีบมันได้นกมันอยู่
My love, you say you wanna try, but you never do.
ขึ้นมาแถวบ้านไม่ปล่อย
Sugar, A reason why we lose.
ล็อกไว้เพิ่งกลับไปฆ่านกมัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตายแล้ว
อ้าวอ้าวเอาไงล่ะ ยังจะมายิงกูอีก
นกมันตาย
ขอดูศพหน่อย
กระสุน 50 นัดลูกกระสุน50 นัด
โอ้ยมันอยู่ไล่กู
You say you wanna
โอ้
ไม่เวล 8เราไม่เวล 8แล้ว
try, but you never do.
โอ้ ยสัตว์วิ่งไล่เป็นสิบสิบตัวไม่รอดหรอกเนี่ย โอ้ยมันโดนเสือฆ่าโอ้
cry, but you
บิ๊กก็โดน
do.
บิ๊ก
ไอสัตว์เอ้ย กูไม่น่ามาตัวเปล่าเลยสัตว์
อยู่ทางไหนกันเนี่ย
ถ้ามันเก็บไปแล้วมันไม่วนหานานขนาดนี้หรอก
ใช่ใช่ มันถึงขั้นถางป่าหาเลยนะเนี่ย
เรามันแพ้เรา
มีกระบอกเดียวแน่นอน
เฮ้ยใช่ไหมวะ เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
เดี๋ยวเจอเสือไล่ เสือกอีกแล้วละซี เสือตาย บิ๊กว่าใช่ นี่แหละ
ไปบิ๊กไป
นี่ศพเก่ากูต่อไปศพมันตรงนี้สไนแดงสไนแดง ไอ้เหี้ย
ผมว่าแล้วมันหาอะไรมันหาอะไร
กลับบ้านกลับบ้าน ไอ้เหี้ย มึงก็บอกเดียวในเซิร์ฟแน่ ไปแล้วไปแล้ว ไม่น่าละยิงนกเราแม่งเร็วชิบหาย
ไปวิกิก้ามันเราไปวิกิก้ามัน
ไอ้ มึง